เดี๋ยวจะตามไปถวายของให้แล้วมึงอย่าเสือกหนีกูนะไอ้พระเหี้ยผมไม่อยากไปมีเรื่องกับพระนะมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ผมบอกโอ้ไอ้ขี้พืช ชิบหาย ถอดผ้าเหลืองออกนี่ก็มันจะเหลือแต่ตัวล่อนจ้อนแล้วไอ้พวกห่าเนี่ยที่ผมไปต่อว่าพระ กวนตีนเนี่ยพระที่ฟันหล่อๆที่บอก สิทธถาคตอะไรเนี่ยนะครับ ไอ้มันชื่อจริงอะไรวะเดี๋ยวถามไอ้อุ๊ดดิ มันไม่ยอมบอกครับว่ามันจำวัดอยู่ที่ไหนนะครับแต่เช็คเบสได้แล้วมันเป็นสัมภเวสีครับ โผล่วัดโน้นทีไปถ่ายคลิปเอาวิวข้างหลังเป็นกุฏิบ้างอะไรบ้างนะฮะมาเนี่ยผมไม่อยากไปมีเรื่องกับพระนะมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ผมบอกโอ้ไอ้ขี้พืช ชิบหาย คือถ้าบวชเพราะว่าอยากจะบรรลุธรรมอยากจะปรงไอ้บวชแล้วเอาผ้าเหลืองมาห่มหาแดกอย่างเงี้ย แม่ขี้พืช มึงสึกมาเนี่ยกูจะรับเป็นคนงานกรีดยางกูรู้เปล่าเนี่ยกูยังไม่เอาเลยหุ่นอย่างมึงเนี่ยไอ้เวน หุ่นเนี่ยหนึ่งต้องตรวจปัสสาวะก่อนแม่ติดยาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะนั้นบวชแล้วเนี่ยอย่าเอาผ้าเหลืองมาข่มกัน เฮ้ยไอ้ขี้พืชเอ้ย ไอ้เหี้ยมาอ้างเป็นติดตถาคต ที่พาผมบาปกรรมด้วยนะเนี่ย พาผมบาปกรรมด้วยนะเนี่ย นะ สวัสดี พาไอ้เหี้ยบวชเข้าหน่อยแล้วมา ทำเป็นจีบปากจีบคอ โมโห มันไม่คู่ควรเลยผมไม่ทำพระอยู่แล้วไงอย่างน้อยแต่ว่าผมเนี่ยกระชากผ้าเหลืองออกก่อนนะ ถ้าทนไม่ไหวจริงๆเนี่ยผมกระชากผ้าเหลืองออกก่อนนะ ขี้พืชเหรอแหมมันศัพท์สมัยผมว่าขี้พืชเนี่ย มันเหมือนว่ากระจอกงอกง่อยเหลือเกินน่ะ กระจอกงอกง่อยเหลือเกินนะครับ ไม่บาปแล้วครับคือ เราเอาผ้าเหลืองออกก่อนครับไอ้พวกเอาผ้าเหลืองห่มตัวเนี่ย ถ้าล็อกตัวได้ก็กระชากเอาผ้าเหลืองออกก่อนเลยนะ ก็บอกว่า กูสึกมึงแล้วนะครับหลังจากนั้นจะทำอะไรนี่ก็เอาให้เต็มที่เต็มตีนเต็มมือเลยนะครับ มาแต่อย่าไปทำตอนมีผ้าเหลืองนะครับ ถอดผ้าเหลืองออกนี่ก็มันจะเหลือแต่ตัวล่อนจ้อนแล้วไอ้พวกห่าเนี่ย กระชากออกแล้วแม่นเอามือกำหำอย่างเดียวอายหำ นะครับ ไม่รู้ผมว่าตีนถีบกระชากผ้าเหลืองก่อนแหละนะครับ ดึงออกเลยไม่ต้องไปให้พระคงพระครูสึกหรอก ไอ้พระฟันหลอเนี่ยไอ้สิทธัตถาคตเนี่ยพระมนัสกีบแก้ว นะครับ ไอ้มนัสปากดีนะมึงอ่ะ มึงคิดว่ามึงไม่บอกว่าอยู่วัดไหนแล้วเขาจะตามตัว ไม่เจอเหรอ ไอ้พระมนัสกีบแก้ว ไอ้เวร ปากดีไม่เข้าเรื่อง
ได้ข่าวว่าท่านหนีไปแล้วนะครับ
มันไม่จำวัดอะหลบไปวัดโน้นทีวัดนี้ทีอะไรเนี่ยนะ
สายไหมต้องรอดเขาตามหาอยู่ ท่านหนีไปแล้ว
อะไรนะฮะ
เขาบอกท่านหนีไปแล้วตามหาไม่เจอตอนนี้
อ๋อหนีไปแล้วไง ไม่มันตามได้ปะโถ แค่ตามพระมันจะยากอะไรพ่อค้ายาเสพติดมือปืนผู้มีอิทธิพลเนี่ยตำรวจเขายังตามได้ แล้วผมเนี่ย ตำรวจนักสืบนะแต่ว่าปะโถมันไม่คู่ควรเลยจะต้องไปรบกับพระกับเจ้า มาเนี่ยนะครับ ก็ฝากพระเติ้ลหน่อยเถอะตบสั่งสอนแม่นท่านหน่อยเถอะบ้างเขกกะโหลกหน่อยเถอะ มาเนี่ย หลวงพี่เติ้ลปริญญาธรรม7 ประโยคเนี่ย พระมหาอดีตมือปืนศาลพิพากษาประหารชีวิต3ประหาร ติดคุก19 ปีไปบวชอยู่ใกล้ๆไอ้พระมนัสเนี่ยนะฮะ ไอ้พระมนัสกีบบัวเนี่ยนะครับมันไม่ได้จำวัดที่ไหนแล้วครับไอ้สัมภเวสี แถไปวัดโน้นทีแถไปวัดนี้ทีหนึ่ง เดี๋ยวมาไล่ด่าผมอีกนะไอ้พระหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องลงไป ถวายของให้ซะหน่อย เดี๋ยวจะตามไปถวายของให้แล้วมึงอย่าเสือกหนีกูนะไอ้พระเหี้ยบางทีมันก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ละครับผมอะถ้าหงุดหงิดเข้าอะไรเข้าก็ มันไม่บอกหรอกครับคือเป็นพระเนี่ยอาตมาจำวัดอยู่ที่วัดไหนอะไรท่านก็ต้องบอกสินะครับท่านต้องบอกสิว่าท่านจำวัดอยู่ที่วัดไหน นะครับ นี่ออกมาเห่า อยู่ได้ทางสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยแล้วพูดกวนตีนน่ะ นะครับผมก็ไม่อยากจะยุ่งเรื่องพระแล้วนะ FC บอกให้ผมใจเย็นๆกลัวช่องปลิว โอ้ยใครก็ชอบมาถามไอ้เรื่องพระ
นั่นน่ะสิ
ฟันหล่อนี่เรื่อยเลย
ท่านก็ไม่ต้องตอบก็ได้
แล้วไอ้เราก็เสือกอดตอบไม่ได้นะไอ้พระมนัสกีบบัวเนี่ยนะ
เดี๋ยวพระเขาก็มาอะไรอีก
เดี๋ยวมันไปเป็นไปตายโดนใครตีได้ไม้คมแฝกเข้าจะมาโทษผมอีก เป็นพระให้เขากราบไหว้บูชาอย่ามากวนตีนท่านอย่ามาถามให้ผมไปทะเลาะกับพระเลยมันไม่คู่ควรกับผมนะครับไอ้หาพระเนี่ยผมเจอผมก็เสียเปรียบมันแล้ว ผมต้องไหว้มันนะ จะพระรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรผมก็ต้องไหว้เจอเณรเจอแม่ชีผมยังไหว้เลย นะครับ อยู่พุนพินใช่ไหมฮะ ไอ้แต่อยู่พุนพินเนี่ยลองเช็คหน่อยสิว่าพระมนัสกีบบัวเนี่ย ที่ใช้คำว่าสิทธนาคตเนี่ย มันนอน มันซุกหัวนอนจำวัดอยู่ตรงไหนวะ ไอ้แต่เขาเป็นนายกที่พุนพินไง เพื่อนผมตั้งแต่สมัยเรียนรามแล้วนะครับ อยู่ที่พุนพินเลยนะครับ ดูหน่อยดิ คือเราจะได้ ไม่ได้ไปทำอะไรท่านนะ ต้องจับมาอบรมก่อนนะครับจับอบรมก่อนว่า ออกมาพูดมาเห่ามาแพร่มอย่างเงี้ย มันไม่ดีนะครับ ต้องเอาตัวมาหน่อย ไปรอสำนักพุทธก็ยังไม่ทำอะไร ไปรอ เจ้าคณะปกครอง ก็ไม่ทำอะไร นะครับ ไปเจอตัวแล้วเอาตัวมาหน่อยมานั่งคุยที่ว่า ทำไมไปทำอย่างนั้นเนี่ย มันเสื่อมเสีย ถ้ามันบอกอาตมาจะทำเป็นสิทธิ์ของอาตมาก็นิมนต์แม่นไปอยู่พมงพม่าอะไรไปเลย นะครับ มันเสียฮะถ้าออกมาพูดส่วนตัวมันก็ไม่เป็นไรฮะแต่เนี่ยมันห่มเหลืองมาแล้ว ไอเราเป็น ชาวพุทธด้วย แล้วก็ตีนแกว่งปากหาเสี้ยนด้วยนะ ไปแขวะเอาศาสนาอิสลามมุสลิมอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย นะครับ ไอ้พวกนี้ต้องให้ไปเดินธุดงค์แล้วไม่หายไปเลยอย่างนั้น และอวดด้วยอาตมาจะสู้คาพระเหลือง ไอ้ขี้พืช ไอ้ขี้พืช ไม่เป็นไรครับเราใครจะมา ว่าเราด่าเราอะไรก็เป็นเรื่องปกติครับแล้วแต่ นะครับ อย่างที่ผมเคยเรียน ทุกท่านไปแล้วว่า มันไม่ใช่เรามีแต่คนรักเรานะคนเกลียดเรามันก็มีโดยเฉพาะ คนที่เราไปฆ่าเขาเนี่ยไปวิสามัญพ่อเขา หรือ เราไปจับ พ่อเขาญาติเขาลูกเขาเขาก็โกรธเราเป็นธรรมดาครับมา แต่ว่ามันมาด่าออก ผ่านโลกออนไลน์ผ่านอะไรเงี้ยมันไม่แจ๋วอะ แจ๋วนะต้องมาเจอผมแล้วก็มาด่ากับตัวสิ ถ้าเจอเรวัตปุ๊บเนี่ยเข้ามาเลยแล้วมาด่าเลยไอ้อย่างนั้นอย่างนี้นะ ลองดู ถ้าคิดว่าเราเป็นคนจริงเนี่ยนะ ให้มาด่าต่อหน้าต่อตัวเลย ให้ด่าเลยนะครับ อย่ามาเห่าผ่านนี้เลยนะฮะ